เสิร์ฟครับ กุจี เปิดได้ดีให้มาจากข้างหลังนี่แหละครับ
สวยมากครับ
โอ้โห ยัง ยังเปอร์เซ็นต์ตบทำแต้มสูงนะครับสำหรับอัจฉราพร
ครับมาตรฐาน ต่อเนื่องนะครับไม่มีตกเลยครับ ห้าสิบหกแต้มอยู่เฉลี่ยในทุกๆแมตช์นะครับ
ต้องยอมรับว่าช่วงเวลานี้นี่ครบเครื่องที่สุดนะครับสำหรับอัจฉราพรตั้งแต่
ใช่ครับ top form เลยครับ
ตั้งแต่ที่มองเทอร์สมาแล้วนะครับ
ครับ
สุริยาเสิร์ฟนำสองคะแนนครับทีมไทย
หัวเสาอีกแล้ว อาจจะลังเลใจครับ
แดนหลังตีแรงยังไม่ได้
เอ้าครูดลงไปบล็อกแต่ครูดลงมาครับ
เอ้า โอ้โห นี่ตีไม่แรงครับตีโดนบล็อกแล้วบอลครูดลงไปนะครับโดนตัวของเขาลงไปดูครับ
อ่า ครับ อ่า
ปิยนุชอันเดอร์ให้ ขึ้นสามคน
นั่นแหละครับ ขึ้นหกมือเลยนะเพราะเราลูกจากแดนหลังครับ
ครับ
โค้ช โมนิต้าว่าอย่างไร
คน
นั่นแหละครับต้องเบรกโอ้
นะครับอยู่ไม่ได้ต้องบอกว่า
สามคะแนน
สามคะแนนแล้วเป็นช่วงปลายเซตนะครับ
อิตาลีเขาขอเวลานอกนะครับ เพราะไทยครบแล้ว
นำสามคะแนนครับทีมไทยเซตแรก เหนียวแน่นนะครับกองเชียร์ไทยในอิตาลี
มาทุกวันเลยครับ
กับอยู่ทางใต้ของอิตาลีนะครับบารี
ครับ
สุริยาเสิร์ฟไปหลัง ลีนอฟให้ ยอดทันไหม
เขาเห็นนะครับอ่านี่
โอ้โหเขาก็พยายามเปลี่ยนเกมนะครับ
ครับต้องก็เปลี่ยนบ้างเมื่อสักครู่นี้ก็ลังเลใจนะครับ ทีนี้ ลอยมาแล้วก็ดูครับ อืมมีที่ว่าง
เลือกเล่นถูกช็อตพอดีครับ
ใช่ครับ ทีมไหนก็ยังมีปัญหาในเรื่องการ รับลูกหยอดนะครับเมื่อวานนี้เจอเนเธอร์แลนด์นี่ก็โดนไปหลายแต้มเหมือนกัน
คือขอให้รับหยอดแล้วก็รับเสิร์ฟให้ ได้ที่นะครับ
ครับ
น่าจะสู้ได้ทุกทีม สุริยาให้ข้างหลัง
นี่แหละครับมาอัชรพรโอ้โหครับ
ลอยมาเลยครับ คืออัชราพรนี่อยู่ข้างหน้าก็หวังคะแนนได้ข้างหลังครับ
รับเสิร์ฟดี ลูกแต้มนี้รับเสิร์ฟดีครับทำให้โสยานี่เปิดได้เน้นๆเลยครับ
เซตสวนกลับไปให้แบบ
ใช่ครับแล้วบล็อกเขาแทบขึ้นไม่ทันเลยครับ
ไม่ทันไม่ทัน
ขึ้นไม่ทันเลยครับนี่แล้วออกข้างๆมือด้วย
ยี่สิบสามแล้วนะครับอ้าวโอ้โห
อ้าวว้าวแม่ล้นไหม
เราต้องได้แหมเขาเสิร์ฟเขารับเสิร์ฟอย่างนั้นนี่เราน่าจะได้แต้มตีแก้ก่อนอ้าว
เอาละครับ บล็อกครับอ่าบล็อก
ไม่แรงครับแต่ว่าให้โดนบล็อกแล้วออก
เอาละครับ
โอ้ได้สี่ set point นะครับทีมไทย
สี่ set point ครับ